เรียบร้อยเอาไม้มาเอาไม้ฟักเอาหมดเลยไปละสองคนตอนนี้ห้ากกนลังเพื่อไปเอาไม้กระตน อยู่โกนโห้อยโดนห้าเชอร์เบสเช้านี้แต่ห้าวยางลัดขึ้นมาขาไปขาลงเแ้าสิร้องไม้ลงตามห้อยเลยมัดเป็นโกนเป็นโกนแล้วก็ยูลงตามหูห้อยจนดหอดบอดหอบพักห้าจะไปซับเฮ็ดฟ้าโดนห้าวยู่เมื่อคืนนี้นะัดฝนตกเป๊ะมัดตอนนี้เ้าวกำลังจะล้มโกนโห้อยลงไปเอาไม้กระโจนสั่นซิกลิคสับฟู มีแต่ขี้หินคืนนั่นเท่านี่นเอาตัดเอาเครื่องไปดินก่อนแล้วจะไปเอาไม้กระต้นเอาเครื่องไปดินไปมัดค่างมันเด็กเครื่องไปดินเท่านะบ่อนหอยยุคข,ขึ้นนี้ฝนตกแล้ว เมันเป๊บเหนือนฝนตกยามฝนตกบ้านนี้ห้าสี่เฮ็ดคักเนมาเธอหน้าห้าก็อยู่หันมันจะสบายจะรวกสบายห้าห้าเฮ็ดแล้วแล้วก็แถวบ้านนี้ห้าสีบ่บ่มีเล็กตะปูคืออยู่แถวบ้านนะห้อาอใส่คือมัดหันมัดนี้เด็กออคือนี่มัดตูบห้าเด็กตัด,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 ดเอาคืน เอาคืพานพ่อก้อนมันเนี่ยคืนเนี่ย ตอนนี้เฮาก็ได้คือพ่อแล้วไปตัดไม้กระต้นมาหนีินเนาะคือเขาสองกระโ้นคือ,เ,คอเขาพ่อกไปตัดไม้กระต้นแล้วก็ลอกไม้ลงเลยมานีห้อยหมูป้าดุดห้อยหมูป้าดุดโอ้เห็ดนี่งามเลยงามเลยเห็ด โอ้หมูป่าทีนี้ยังมีดูดมุนมุนอันนี้ก็โ้ยคือโ้ยที่ห้าวย,ยาเบ็ดไปเมื่อเช้านี่โวยนี่แต่ห้าวมาเอาไมน้นี่เอาเมื่อสาฟ้าเฮ็ดตู้เฮ็ดบอดนอนห้าวเพราะว่าห้าวมีบนเทนนอนแถวพื้นดินละฝนห้าบละเป๊ะวันห้าวเราเอาไม้ไปสาฟ้าเฮ็ดบอย่พอดเศร้าห้าว เทาเฮ็ดเพื่อมันแล้วโลดเฮ็ดคือตุ้กควายเขาบอนเขากายมากนะเทาสีเฮ็ดคักๆเข่า,ขามากเธอหน้าก็สบายเทาอยู่ฮันไม้ตายโดกเจาะอันนั้นก็คือไม้ที่เทาสีเอาลงไปเฮ็ดฟ้าบอนเทาพักนะเทาสิตัดเอาลบอนนี้แลหละไม้มีแต่ลำงาม ลำสับแข็งนี่ก็ม่ก่อจัดตะฟังหอยเห็นขี้หินไปน,นี่ป่ามักยู่เห็นปดุกป่านกั้งยู่แถวลือพินโทีมงานเฮะเอาเครื่องมามาัดไม้น้ำลัง โอ้ยมีทา่โทาโผล่เขามาเฮ้ยงอหนทับแลวโอ้ยผ่า,านแล้ว

าเลยไปจอันลออะไไนลายไปจัอันละเออลายไปก่อนออนล้งตอนนี้เขาก็ตัดไม้พ่อเลยเอาว่างเจ็ดปลำเอาเมื่อพุลแลตดัดให้สามทอนสามทอน,ทอนลำหนึ่งนะ ฟูยุต่อฟูกมีทีมงานเขาตายดฟูกมีสองคนพ่อแรกวมนนี่นาสิมัดโกนล,ลองลองเล,งล,งลยบัมนี่ลำนี่ใหญ่กว่ามูเลยสบายมันฟู ข้าวลุนปูลุนยาเฮาเฮ็ดเฮิรนกะเพิ่นเฮ็ดฝาเฮิรนกะเฮิรนมากเฮ็ดแบบนี้เลยตีโกนหลองลงตามโฮยจะหอดบ้านาเลหลองลงตามโฮยนี่เลยจะหอดบ้านเขาเฮ็ดตะเกาตอนนี้เฮาพ่อแล้วหมายมันกำลังจะมัดกำลังจะมัดลง,ลง,ดลงนี่มีตมะล่ำใหญ่ๆเลยเฮาไปมัดเฮากะคนสามารถขี่ได้ ข้าขี้ลงไปนี่ก็หาหักยอดกุดแค่ลงน้ำโพยเลยลงไปเฮ็ดกินกังเว้นเลยฝ้านี้ไม้นี้ข้ากับลงไปซับฝ้า,าเฮ็ดตูมข้าเด็ยมีแต่ลำหญ่เอาสิบลำนล้แล้ววยถ้าเสียอาลกลองเบิง้งว่ามันสีได้หรือไม่ได้อะลองเบิง้งมาลุ้นน้ำกัด,ด้ะ1ิบลำ ซีฝายลำบัญหาของเข้าก็คือตอนนี้น้ำเราเป็นว่างมันเป็นแกงจักเสี่ยโรคได้พราสำเรอ่ะไปไปนี่ กรับเลยนะมูห่ห้าพนหนึ่งเมื่อก่อนแล้วโทรศัพท์ตกนำ้ำม,มาลงไปเฮ็ดที่พักเขาไมา่ได้มาได้นอนพื้นแล้วมันเออมันลงได้ตัวนี้มไม้นี่กระบ,บ้อนเฮายู่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรไม้นี่ไก่บ้อนเฮายู่ คัดว่าห้าสิเบะเพมันหนักบาไหวเลยลองตามน้ำได้ไปเลยมันสบายลองตามน้ำกลังจะหดบ่อนพักนนบอลนะบอดโค้งแล้วก็หดแล้วบ่อนพักบอลในผ่านสักสินเฮ็ดละไปพอดีจนจนไม้ชีพลำสามารถขี่ซี่คนได้แต่ห้าผูบริขี่บอนห้าเนี้อโทรศัพท์โทรศัพท์ตกไม้ก็หอดบ่อนพักเขาแล้วบอลห้าเสียมาเฮ็ดตอนนี้ เห็นไหมปูนนะนนป่ฟ้าสินี่เขาสินอนนี่เลยเปันเขาลองไม้มาเอาอหนนีเลยนี่นเข้าตัดไม้ชับเท็ดฟ้าไปปูก่ก็มันย้อน,เ,นเอาอากาศซับฟ้าแต่จักสิท่านแล้วจ้าครูมืดฝนควบเก้ามาอีแล้ว lo không bơ? mình chưa sơn không nó on thật sơn nó hết để cả bơ cùng đỡ hết ở nào con hết rồi mình leo con หลัง่แล้วออฟ้าไปเชิญนี่กนแล้วเลยบันฝนจะไม่ได้ห้ามเขาแล้วบานนี้นอปะทอนเนาะนี่มีแต่เข้ามุ่งลังแล้วก็เล้วเลยบันชั้นสียู่ มาแย่เลงกับยูนี่มาแย่ฝน,นกับยูนี่บอนแคมน้ำครับนี่สามคนเขากำลังมุ่งได้บนอยู่แล้วบอลนี่เออ จะเบล็์ไปใจเวลาอายุสามสัมมงที่เขาเฮ็ดนับทั้งไปเอาไม้ทั้งมาซาฟะสามสัมมงบ่ย่านเลือฝนห้ามมาเลยขี้ข้าวต้องกันเด้อวันนี้เด้อปีงป่ากับต้มต้นไม้ล่องตู้ไม้บรรยากาศแค่มน้ำบ่มอนคือเยอะข้าวแห้งละ

นี่ก็คือไม้ที่เขาตัดมาเลยเลือเฮ็ดตู <ś refriger ant> บวันนี้เขาสิเฮ็ดเฮ้อขี้ดินวานนี้เฮ้อขี้ดินอยู่ว่างใหญ่นี้น,นี่แจังวันสิพ่อรือมีพอ่อมาลองดูกันนะครับพี่น้องเอาสิลองเฮ็ดเบิ่งกันเป็น,ปนพ่อแล้วกัน ขี้ได้พูดนึงกันเป็นเดี๋ยวขี้อสนั่นแหละอ่นเฮ็ตเธอร์ฮัฟต์สีบริตายเฮาเบิ้งกอมันวิดโอมันสีเงาเฮาก็เลยบริตไทยเฮาเบิ้งสำหรับคลิปนี้ขอฟ้าไปสำเนียงกันเด้อขอคพบเจอที่ครับส้มแต่ต้นจุดจบขอคพบเจ